คนพิการพออยู่ในสังคมงานจ้างงานเนี่ยเขาก็จะมีทักษะมีฝีมือ อยากให้ทุกท่านเข้าสู่ตลาดการจ้างงาน เพื่อศักดิ์ศรีของคนพิการที่จะอยู่ในสังคมได้อย่างสง่าผ่าเผย มีที่ยืนในสังคมต่อไป
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมเข้มมณฑลกับช่วงคนละไม้คนละมือครับวันนี้นะครับพาทุกคนมาอยู่กันที่กรมการจัดหางานซึ่งเมื่อครั้งก่อนปีที่แล้วนู้นเลยนะเคยพาคุณผู้ชมมาพูดคุยถึงเรื่องราวของการจ้างงานคนพิการให้มีงานทำกันนะครับส่วนวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามผมว่า1 ปีผ่านไปนะครับผู้พิการมีงานทำเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นอย่างไรแล้วก็มีแนวโน้มในการจ้างงานคนพิการเพิ่มเติมอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับท่านอธิบดีกรมการจัดหางานรออยู่ด้านในแล้วครับเดี๋ยวไปติดตามเรื่องนี้กัน คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านไพโรจน์ โชติกเสถียรนะครับอธิบดีกรมการจัดหางานวันนี้จะมาพูดคุยถึงเรื่องของการจ้างงานคนพิการทั่วประเทศกันสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีครับ
เริ่มต้นวันนี้เรื่องของการจ้างงานคนพิการจริงๆแล้วเนี่ยทางกรมการจัดหางานมีแนวทางมีนโยบายในการวางแผนในการจ้างงานคนพิการอย่างไรบ้างครับท่าน
คนพิการเนี่ยถือเป็นกลุ่มที่ทางรัฐบาล ให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษ เพราะว่าถือเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับ คนพิการต้องมีที่อยู่ในสังคม มีงานทำมีรายได้มีอาชีพและเป็นกลุ่มที่ทางกรมการจัดหางานได้มองเห็นความสำคัญนะครับ โดยเฉพาะส่วนของกรมการจัดหางานเองเนี่ยเรามีการจ้างงาน คนพิการที่เป็นลูกจ้างชั่วคราว เป็นปีต่อปี
ครับ
มีอัตราอยู่ 88 คนนะครับ มีรายได้เดือนหนึ่ง 15,000 บาท อันนี้เป็นส่วนที่ทางกรมการจัดหางาน ดำเนินการจ้างคนพิการนะครับ เพื่อให้คนกลุ่มนี้ได้ มีงานทำมีรายได้มีอาชีพนะครับ แต่จะมี การจ้างงานตามมาตรา 33 อีกเดิมเราตั้งเป้าแค่ 1,000 คนนะครับแต่ได้ทะลุเป้าเป็น 1,166 คน ยังมีคนพิการบางกลุ่มนะครับที่ ยังมีทักษะหรือ ยังไม่สามารถทำงานได้ อย่างเต็มความสามารถ เราก็จะเอาคนพิการกลุ่มนี้ไป พัฒนาทักษะนะครับ ส่งเสริมให้เขามีความชำนาญในการทำงานมากยิ่งขึ้น ตอนนี้เราจะพยายามให้กลุ่มนายจ้าง สถานประกอบการที่ส่งเงินตามมาตรา 34 นะครับ หันมาจ้างเหมาหรือเหมาช่วง ดำเนินการให้คนพิการได้มีงานทำนะตามมาตรา 35 ก็ได้ทำงานทำ MOU กับบริษัท ในเบื้องต้นคือ7บริษัทปี 65 ที่ผ่านมามีนายจ้างสถานประกอบการเข้าร่วมโครงการเนี่ยประมาณเกือบ 2,000 แห่งนะครับสถานประกอบการโดยเฉพาะรายใหญ่ๆเนี่ยนะครับเขา มองว่าการที่เขาได้มาช่วยคนพิการได้มีงานทำช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนี่ บริษัทถือว่าเป็นนโยบายที่บริษัทให้ความสำคัญมากนะครับ
ทีนี้พูดถึงหน่วยงานแรงงานจังหวัดต่างๆบ้างครับท่านมีวิธีการดำเนินการอย่างไรแล้วก็มีการบูรณาการร่วมกันอย่างไรเพื่อให้คนพิการได้มีงานทำในส่วนของต่างจังหวัด
กระทรวงแรงงานเราก็มีสำนักงานจัดหางานจังหวัดอยู่ทุกจังหวัดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการจ้างงานคนพิการตามมาตรา 33 อันนี้เป็นภารกิจของสำนักงานจัดหางานจังหวัดซึ่งสำนักงานตัวจัดหางานจังหวัดเองก็ดำเนินการตามโครงการนี้ก็คือการเข้าไปประสานหรือดีลกับผู้ประกอบการนะครับให้ จ้างคนพิการเขาทำงานตามมาตรา 33 หรือ
ครับผม
การ เหมาช่วงหรือการจ้างเหมา บริการในมาตรา 35 นะครับอันนี้เป็นนโยบายของกรมที่ผมได้สั่งการไปให้จัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด ให้ตอบสนองนโยบายดังกล่าวด้วยนะครับก็ถือว่าการจ้างงานคนพิการเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถือว่าประสบความสำเร็จนะครับซึ่ง เสียงสะท้อนหรือ feedback กลับมาก็ถือว่าเป็นภาพที่ดีมาก
ครับผม33และ35ต่างกันอย่างไรครับท่าน
ก็ 33 คือการจ้างคนพิการทำงาน
คือการจ้างโดยตรงเลย
โดยตรงเลยนะครับแต่
ครับผม
35 นี่คือการที่นายจ้าง หรือสถานประกอบการที่ ไม่ส่งเงินตามมาตรา 34 นะหรือไม่สามารถจ้างงานคนพิการตามมาตรา 33 ได้ก็ให้ดำเนินการ จ้างเหมาบริการเหมาช่วงในการให้คนพิการเข้าทำงานในสถานประกอบการคนพิการพออยู่ในสังคมงานจ้างงานเนี่ย เขาก็จะมีทักษะมีฝีมือและที่สำคัญก็คือเขาสามารถต่อยอดไปถ่ายทอดความรู้ให้กับ กลุ่มพิการกลุ่มอื่นได้
เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากถึงผู้ประกอบการหรือว่าหน่วยงานบริษัทต่างๆนะครับที่อยู่ภายในประเทศเราช่วยเหลือกันนะครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
สำหรับเรื่องของสถิติตัวเลขปัจจุบันคนพิการที่มีงานทำแล้วก็คนพิการที่ยังไม่มีงานทำปัจจุบันตัวเลขเป็นยังไงบ้างครับท่าน
ปัจจุบัน มีคนพิการอยู่ประมาณ2,100,000 คนนะครับใน2,100,000 คนเนี่ยที่อยู่ในวัยทำงานก็คือประมาณ15 ปีถึง 49 ปีประมาณ 850,000 นะครับใน 850,000 เนี่ยมีคนพิการที่สามารถทำงานได้แต่ยังคือแจ้งว่าไม่สามารถไม่อยากทำงานประมาณ 100,000 เศษๆนะครับและไม่สามารถทำงานได้ประมาณ 60,000 คนนะครับที่สามารถทำงานจริงๆก็คือประมาณ 300,000 เศษนะครับส่วนที่เหลือคือไม่ให้ข้อมูลเลยผมจะมองว่าที่ผ่านมาคนพิการ ยังไม่อยากเข้าสู่สังคมการจ้างงาน หรือยังไม่รู้ช่องทางว่าจะหางานทำได้อย่างไรนะครับ ก็อยากถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ว่า หากท่านอยากมีงานทำก็ติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ หรือที่กรมการจัดหางาน หรือโทรศัพท์ที่เบอร์โทรกรมการจัดหางาน 1506กด2 นะครับ
ครับ
ผมไม่เชื่อมั่นคนพิการเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะติดต่อผ่านสมาคมคนพิการของแต่ละจังหวัด ต่อไปกรมการจัดหางานก็จะส่งตำแหน่งงานคนพิการให้กับสมาคมคนพิการนะครับ เพื่อ สมาคมก็จะ ประสานงานกับกรมการจัดหางานต่อไป หรือท่านสามารถติดต่อทางเว็บไซต์กรมการจัดหางานนะครับ ก็เป็น เว็บไซต์ที่เราไทยมีงานทำนะครับ เป็นเว็บไซต์เข้าแอปไทยมีงานทำได้เลยนะครับ ก็สามารถดูตำแหน่งงานทางระบบออนไลน์ได้เลยนะครับและสมัครทางออนไลน์ได้
ครับ
นะครับ อยากให้ทุกท่านเข้าสู่ตลาดการจ้างงาน มากขึ้นนะครับ เพื่อโอกาสนะครับ เพื่อศักดิ์ศรีของคนพิการที่จะอยู่ในสังคมได้อย่างสง่าผ่าเผยนะครับ มีที่อยู่ในสังคมต่อไปครับ
ครับผมนี่คือคำมั่นสัญญาเลยนะครับว่าจริงๆแล้วผู้พิการที่มีความสามารถกล้าออกมาทำงานกันเถอะครับศักยภาพของคุณฝีมือของคุณคุณภาพของคุณมีโอกาสในช่วยในการต่อยอดบริษัทต่างๆที่เขาต้องการคนที่มีฝีมือนะครับเพราะฉะนั้นรีบออกมาทำงานกันแล้วก็ในอนาคตเชื่อว่าแนวโน้มตัวเลขในการจ้างงานคนพิการจะดียิ่งขึ้นวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับท่านอธิบดีกรมการจัดหางานท่านไพโรจน์โชติกเสถียรที่มาให้ข้อมูลดีๆในวันนี้อย่างสูงเลยนะครับขอบคุณด้วยครับท่าน ส่วนช่วงหน้ามีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปติดตามกันในช่วงหน้าครับ
เขาสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างสง่าผ่าเผยเท่าเทียมกับบุคคลอื่น